สวัสดีครับ ผม SuperK จาก VBA by SuperK นะครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตการทำงานรูปแบบของไฟล์รวม แล้วเราจะต้องมีการกระจายไปยังไฟล์ย่อยๆนะครับ อันนี้ผมจะยกตัวอย่างไฟล์นี้ที่เป็นยอดขายของแต่ละเดือนใน 1 ปีนะครับ เราจะต้องมีการกระจายไปตามเดือน เช่น สมมุติว่าเดือน 1 นะครับ เราก็จะทำการ Copy แล้วก็ไปวางไว้ที่เดือน 1 แบบนี้นะครับวันนี้ก็คือเดือน 4 ผมก็จะต้องเสียเวลาถ้าไม่ฟิลเตอร์ หรือว่าอันนี้พอดีผมมีการจัดเรียงไว้ล่วงหน้าแล้วนะครับ เราก็จะต้องเอาไปวางไว้ที่เดือน 4 แบบนี้นะครับ ถ้ามี 12 เดือนเราก็จะต้องทำการกระจายไปยังแต่ละเดือนนะครับ ซึ่งมันก็จะเสียเวลามากเลยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเคลียร์ชีตก่อนนะครับเนี่ยผมเคลียร์แล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะกดปุ่มให้โปรแกรม VBA ที่ผมเขียนขึ้นมาเนี่ยกระจายข้อมูลไปแบบอัตโนมัตินะครับ โอเค ผมจะทำการกดปุ่มแล้วนะครับดูอีกครั้งหนึ่งนะครับว่ามันว่างนะครับ ทุกๆชีตเลยผมจะทำการกดปุ่มที่ distribute เพื่อที่กระจายข้อมูลทั้งหมดส่วนนี้ที่มีทั้งหมด 5 เดือนนะครับ ไปยังชีตทั้งหมด 5 เดือน จริงๆ เราก็สามารถที่จะเขียนให้เป็น 12 เดือนได้ หรือจะแยกตามรหัสของสินค้าหรือว่าตามแผนกก็ได้นะครับ แล้วแต่ว่าเราจะตั้งขึ้นมานะครับ โอเค อันนี้ผมยกตัวอย่างเป็นรายเดือนนะครับ ผมก็จะทำการกดเพื่อที่กระจายนะครับ ตอนนี้ข้อมูลก็กระจายไปตามเดือนเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าอันนี้เป็นรูปแบบหนึ่งของการเขียนโปรแกรมด้วย VBA บน Excel นะครับ ซึ่งก็จะสามารถทำงานได้อย่างรวดเร็วนะครับ ถ้าคุณสนใจวิธีการทำว่าทำอย่างไรนะครับ ในช่วยกดติดตาม แล้วก็กด Subscribe ช่อง VBA by SuperK นะครับ ผมก็จะมาแสดงวิธีการทีละขั้นทีละขั้นว่ามีเทคนิคในการทำได้อย่างไรนะครับ ขอบคุณครับ